กี้มันเป็นสกอยไปคลับผู้บ่อยผู้ชายไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้มันไปมอต้นมาพอดีเลยอยากมีสตรีเปลี่ยนไปเซนเติร์แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวฉันมีอะ so hurt so hurt
จ้าวันนี้เราก็กลับมาพบกับช่องอีกี้พารวยนะจ้าวันนี้เราก็มาเล่นเกมกระต่ายแห่งโชคลาภหรือว่า Fortune Rabbit นั่นเองนะคะทุกคนจ๋า ก็เลยจะได้แต่ยินแต่เสียงฉันไม่ได้ยินเสียงเกมเลยบัดนี้ อ่ะ ไหนมาดู <laughs> ก็คือไมค์มันพังอ่ะทุกคนอ่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มกันที่เบ็ดห้าสิบบาทเลยละกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีทุนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะจ๊ะ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพัน กว่าบาทแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ เพิ่มออโต้ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห น่าจะหมดเลย ห้าสิบ บาทแรกของเราแบบเงียบกริบนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออ แล้วก็คลิปนี้เราทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อจ้ะเด้อจ้ะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือว่าทำตามนะคะ ไหนเราบอกเราจะไปออโต้กันไง เราทำไมกดเองเนี่ย เดี๋ยวจะตีมือเลย อ่า ได้มาอีกห้าร้อยค่ะ เอ้า ทำไมอ๋อมันเป็นแค่สี่เนาะ มันต้องห้า มันต้องห้าใบขึ้นเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้โห สองพันห้า สองพันห้าไม่มาได้ไงเนี่ย ดังเกินไปเกม โอ้โห ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เครียดเลยทีนี้ มันตกลงไปแล้วนะเงินนะ <laughs> เงินมันตกลงไปแล้วนะทุกคนเรา เออมา เบ็ดห้าสิบมาหน่อย เบ็ดห้าสิบพะนะ หมุนห้าสิบ นี่แน่ นี่ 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 ยัง ยังอีก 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 โอ้ย ทำไมมันไม่มีอะไรเข้า โอ้โห ทุกคน มันมาแล้วจ้าดอกป้งดอกป้างดอกเปี้ยงเบาดอกอลังการ ดอกอะไรก็ไม่รู้ มันมาแล้วค่ะ มาช้าแต่มานะ มาแล้วค่ะ มาแล้วจ้า ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าเป๊ะปังอลังการ สำหรับ ห้าพัน เมื่อกี้ อื้อหือ มาอีก มาอีก ห้าร้อยกว่าบาท โอ้โห ออโต้ ห้าสิบ หมุนนี่มันดีจริงๆนะคะ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ เดี๋ยวไปต่อ แต่มันหมุนเร็วเนาะ เพราะเรากดคอมโบไง งงเลยเนี่ย มาจ้ะ หมุนฟรี โอ้ย เครียดเลย โอ้โห ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ทำให้ลุ้น คือศูนย์เทละวันนี้ มาหน่อยจ้า ไปออโต้กันอีกที่ แปดสิบ เมื่อกี้เรา ห้าสิบ ใช่ปะ อ่ะ ไป แปดสิบ เลยค่ะ ในส่วนของ แปดสิบ หมุนนั้นก็กินเงินเราจุกๆ เออ มา ห้าร้อย ห้าพัน อุ๊ย เมื่อกี้มี อุ๊ย มี สองหมื่นห้าพัน ด้วย มี สองหมื่นห้าพัน ด้วย ขอให้ สองหมื่นห้าพัน นั้นเป็นของเรา สองหมื่นห้าพัน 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 นั้นเป็นของเรา สองหมื่นห้าพัน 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 อยู่ไหนวะเนี่ย ยังไม่ได้สักบาทเลย ห่วย อ่า สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ สองหมื่นห้าพัน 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 ห้าพันก่อนก็ได้ตอนเนี้ย จะได้ไหมเนี่ย แล้วอีกหนึ่งหมุนสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่มีเลย สี่ร้อยยี่สิบห้าบาท <sighs> เฮ้ย ทำไม ทำไม โชคชะตาไม่เข้าข้างเราเลยนะเนี่ย อื้อหือมาแล้วจ้ะอีกหนึ่งพันกว่าบาท อีกหนึ่งพันกว่าบาทมาแล้วค่ะทุกคนจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ ฉันเห็นใบสองหมื่นห้านะ แต่ทำไมไม่เข้า มันมีอยู่จริงไหมนี่ หรือว่ามันมาให้เราแบบดีใจมาให้เราลุ้นเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้จ่าย เหมือนได้เยอะสุดแค่ห้าพันอะ เท่าที่เคยเล่นมานะคะทุกคน สองหมื่นห้าไม่มีอยู่จริง มันเอามาเอาโกหกเรา อือหือ หมดแผงไปดิ โอ้โห เป็นการหมดแผงครั้งแรกนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท ไหนลองกดเองดูซิ กดเองก็คือกินจุกๆไปเลย โอ้โห นี่ไง อือหือ มันมีอยู่จริงค่ะ เหมือนมันรู้ว่าเราว่า อุ๊ย ทุกคน ทุกคน อือหือ อยากจะอุทานออกมาแต่ว่าเก็บไว้เดี๋ยว YouTube แบนนะคะ อือหือ ทุกคน มันมีอยู่จริง มันมีอยู่จริง โอ้โห สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอะทุกคนจ๋า หัวใจจะวาย อกอีแป้นจะแตก อ่ะ ดูไว้ ดูไว้ว่าบัตร สองหมื่นห้าพัน มีอยู่จริง จ่ายจริง อือหือ เนี่ย เนี่ย โอ้โห ทุกคน จะร้องไห้ มันตื้นตัน หนูทำได้แล้วแม่ ทำได้แล้ว ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ กดออกเลยได้ไหม มาจริงอ่ะทุกคน โอ้โห อยากให้ทุกคนจับหัวใจตอนนี้ เต้นแรงมาก มันแบบตุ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 บอยู่เลยอ่ะทุกคนจ๋า อ่ะมาหมุนแปดหมุนอีก หามเอ้ยบ่ได้เข่า งงเลยอ่ะ ไหนลองเบ็ดร้อยดิ อู้ อู้ อุ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคน มันมาอีกแล้ว เออเออเออหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทนะจ๊ะ แขนชา อ่าสำหรับวันนี้เราก็ จบกันที่เท่านี้นะคะ บอกเลยว่าบัตร สองหมื่นห้าพัน นั้นมีอยู่จริงนะคะ สำหรับวันนี้เราไปแล้วอ่ะทุกคนจ๋าบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอีกี้พารวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนรวยไปด้วยกันนะคะ วันสำหรับวันนี้ไปแล้วทุกคนจ๋าบ๊ายบายจ้า